สวัสดีค่ะเพชรปรับร้านหน้าเปงค่ะตอนนี้เพชรชี่ก็อยู่ร้านก๋วยเตี๋ยวของคุณแม่เพชรชี่แล้วนะคะถ้วยนี้นะคะสองร้อยบาทค่ะอร่อยมากๆเส้นเล็กหมูนะคะ นี่ ตอนนี้ยังไม่ได้ปรุงเครื่องนะคะเดี๋ยวเราจะปรุงเครื่องกันค่ะ คลิปกระเทยรอแป๊บหนึ่งนะคะน้ำส้มสายชู พริกผงค่ะหลายคนบอกว่าพี่เพชรชี่เป็นกระเทยที่ทานเผ็ดมากก็อยากจะบอกว่าชีวิตพี่เพชรชี่เป็นชีวิตที่เร่าร้อนนะคะเป็นชีวิตที่สไปซี่ไม่ใช่สาวหวานนะคะเพราะฉะนั้น การทานเผ็ดทานเปรี้ยวเนี่ยมันทำให้ชีวิตของเรามีสีสันแล้วก็ผู้ชายไม่เบื่อนะคะเหมือนกับการแต่งตัวนะคะถ้าเรารู้จักแต่งตัวนะคะไปที่ไหนผู้ชมผู้ชายก็จะมองเพียบโดยเฉพาะวันนี้นะคะ ไปช้อปปิ้งซื้อรองเท้าผ้าใบมาว่าจะใส่ไปดูคอนเสิร์ตทาทายังก็ไปเดินห้างนะคะผู้ชมผู้ชายมองเนินนมกันยิ่งกว่าแล้วแบบ ก็คือแบบก็เราเด่นอ่ะก็เราสวยอ่ะนึกออกปะก็เรามั่นหน้าแต่ว่าเรารู้นะคะว่าเราแต่งตัวไปที่ไหนนะคะเราไม่ได้แต่งตัวไปเดินในวัดไม่วานะคะเราแต่งตัวไปเดินที่ห้างสรรพสินค้าแอร์ฉ่ำๆเนาะ โอเคนะคะพร้อมชิมนะคะวันนี้ไม่ต้องกินยาออกคลิปเพราะว่ากินไปแล้วเมื่อเช้านี้ไอซ์เลนของพี่เบนเซ่นะคะรับรองว่าไม่มีอ้วนแน่นอนค่ะ เผ็ดเปรี้ยวได้ใจมาก
ว่าไงนะ แล้วก็ก็บ่มีเงินเอาเงินไปอีอ่อน
เอาเขาจะมีมาจากไหนเนาะ
เอาเงินอีอ่อนเมียไปใช้ไว้แล้วเงินห้าหมื่น เมียเฮ็ดบัตรอันนั้นให้ หมดแล้ว
สดน้ำ
ก๋วยเตี๋ยวมันน้ำบ่ร้อนนะน้ำเส้นน่ะ
อร่อยเวอร์
เป็นอันนี้มันบวม
มากินได้นะคะคนบุรีรัมย์ข้างๆอลังการอพาร์ตเมนต์นะคะติดกับทางรถไฟเลยนะคะทางที่จะมาจินตนารีสอร์ทนะคะเปิดเก้าโมงเช้าปิดสี่ทุ่มนะคะ ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะกินก๋วยเตี๋ยวที่ไหนก็ไม่อร่อยเท่าร้านแม่ตัวเองนะคะสวัสดีค่ะ